ลูกพี่รอก่อน
10 นาทีก็แล้ว จนในที่สุดแม้ผู้นำจะไม่ได้มีการตำหนิออกมาแต่ชาวเน็ตก็ฟาดหนักเลยนะครับ รวมทั้งบางส่วนเนี่ยเข้าไปวิจารณ์เลยบอกว่าการมาสายทางการทูตเนี่ยนัยยะก็คือทำตัวเหมือนเป็นผู้มีอำนาจเหนือกว่า ทั้งนั้นที่ความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่
ฮะ
ก็เลยโดนจวกยับเลย บอกว่ากัมพูชามีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์ด้วย กัมพูชาสาย 9 นาที ผู้นำก็อาจจะมีปฏิกิริยาเห็นอย่างชัดเจน แต่ของไทยตอนประชุมระดับ
โอ้โฮ
ชายแดนอะ
เรานั่งรอ
เป็น10 ชั่วโมง
ค่ะ
เราก็บอกไม่เป็นไรก็จัดประชุมตามไป
กินกาแฟจนตา
เออ
โบ โดนด่าตลอดเวลา
ครับ
แล้วเหตุการณ์นี้จริงๆเนี่ยเข้าใจว่าเหมือนกัมพูชาจะ take care แค่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์อ่ะส่วนคนอื่นเหมือนกับว่าเอาจับไม้จับมือก็จบๆกันไป
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วแบบนั้นไม่ได้นะครับแต่ที่เขาคุยกันเกาหลีกับทางกัมพูชาเรื่องสแกมเมอร์พอสแกมเมอร์แล้วก็เจอทั้ง KK Park เจอทั้งปอยเปตเจอทั้งสีหนุวิลก็เลยมาถามทางประเทศไทยว่าเป็นไงไปเจอบิ๊กก้องจิรภพภูริเดชบิ๊กก้องจีรภพบอกว่าสแกมเมอร์เดินหน้าปราบสแกมเมอร์ต่อไปนี่คือพลตำรวจโทจีรภพภูริเดชครับ
ถึงฤดูกาลของการท่องเที่ยวหน้าหนาวมาแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าใครกำลังมองหาที่เช็คอินในพื้นที่ภาคเหนือปลายปีนึกถึงจังหวัดเชียงรายวันนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจในจังหวัดเชียงรายมาฝากคุณผู้ชมนะคะกับงานมหกรรมสินค้าคุณภาพเชียงรายสู่ตลาดโลกเชียงรายพรีเมียมมาร์เก็ตเราจะพาทุกท่านนะคะไปพบกันว่าการยกระดับสู่เวทีโลกเป็นยังไงวันนี้จะพูดคุยกับ2ผู้บริหารระดับจังหวัดและเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญกับโครงการนี้ด้วยค่ะท่านแรกนะคะคุณรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและอีกหนึ่งท่านค่ะท่านสุภมิตรเต็งเพพาณิชย์จังหวัดเชียงรายอยู่กับเราแล้วทั้งคู่สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดี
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 ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะ
สองท่าน
สวัสั
บ
สวัสดี
ครับ
ดีครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้แค่พูดคำว่าเชียงรายก็อยากไปแล้วอ่ะการจัดงานในครั้งนี้มีวิสัยทัศน์ยังไงบ้างแล้วใครเป็นผู้ร่วมมือในการจัดงานบ้างคะท่าน
ปีนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือแล้วก็เป็นความอยากที่จะจัดนะครับของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาคธุรกิจการท่องเที่ยวภาคพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มโอท็อปต่างๆเราถึงได้จัดงานโครงการเชียงรายพรีเมียมมาร์เก็ตขึ้นนะครับเพื่อที่จะสื่อสารให้คนทั่วโลกได้รับรู้ถึงของดีบ้านฉันนะครับถึงความงดงามนะครับเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามานะครับมาเที่ยวธรรมชาติมาเที่ยววัฒนธรรมแล้วก็ยังได้มาเที่ยวในเรื่องของสินค้าที่เป็นสินค้าโอท็อปสินค้า
ค่ะ ค่ะ
GI นะครับของจังหวัดเชียงรายในงานนี้นะครับเราคาดหวังว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนกลุ่มโอท็อปซึ่งเป็นเศรษฐกิจฐานรากนะครับได้มีโอกาสนะครับในการจำหน่ายที่หน้างานแล้วก็มีโอกาสในการ เจรจาธุรกิจนะครับแล้วก็มีโอกาสในการประชาสัมพันธ์ของดีนะครับให้นักท่องเที่ยวให้คนทั่วโลกนะครับเมื่อมาเที่ยวเชียงรายแล้วก็ จะได้ไปจับจ่ายใช้สอยสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายทั้ง 1,290,000 กว่าคนครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งคำว่าสินค้า GI นะคะคุณผู้ชมหมายถึงว่าเป็นสินค้าที่มีในเฉพาะพื้นที่นี้เท่านั้นเลย ทางพาณิชย์จังหวัดเองเราผลักดันสินค้า GI สู่เวทีตลาดโลกยังไงบ้างคะท่าน
ค่ะสำหรับงานนี้ค่ะเราก็จะมีสินค้า GI ถึง 8 ตัวนะคะก็หนึ่งในนั้นก็จะมีกาแฟชาสับปะรดภูแลนางแลนะคะแล้วก็ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะซึ่งในงานนี้ก็จะเป็นการประกาศศักดานะคะประกาศความโดดเด่นความสินค้าที่มีความเป็นอัตลักษณ์เป็นแบรนด์ท้องถิ่นของ
ค่ะ
จังหวัดเชียงรายสู่ตลาดโลกนะคะคือเราจะเน้นสินค้าที่เป็นพรีเมียมนะคะที่จะต้องนำมาแสดงและจำหน่ายในงานนี้ถึง100 คูหานะคะ
โอ
ค่ะ
นอก้จากนั้นเราก็ ยังมี Business Matching ด้วยนะคะซึ่งถือว่าแหล่งตรงนี้ค่ะเราได้จัดที่อำเภอแม่สายซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์นะคะในทางด้านเศรษฐกิจที่จะเป็นประตูไปสู่ทางจีนตอนใต้สปป.ลาวแล้วก็เมียนมานะคะ
ค่ะ
งานนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเวทีให้กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นสินค้า GI หรือว่าสินค้าเชียงรายแบรนด์ได้เอาของมาปล่อยกันแล้วเรามีแนวทางในการพัฒนาต่อยอดผู้ประกอบการเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
ใช่ ค่ะ เราก็จะต่อยอดสินค้าที่เป็นครีมที่เป็นพรีเมียมในการที่จะผลักดันส่งเสริมด้านการตลาดเพื่อที่จะส่งออกต่อไปค่ะก็งานนี้เราก็จะเน้นสินค้าที่เป็น GI เชียงรายแบรนด์ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด79รายนะคะแล้วก็มีอยู่189ผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
สำหรับของจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับถ้างานจบ แล้วการสนับสนุนจบไหมครับหรือว่าจะมีการต่อยอด
ในการทำงานแต่ละงานเราจะต้องมีตัวชี้วัดว่าในการดำเนินการนั้นประสบผลสำเร็จขนาดไหนซึ่งในงานนี้ค่ะเราก็จะทราบว่ามูลค่าการจำหน่ายเราเป็นอย่างไรแล้วสินค้าที่ตลาดต้องการเป็นสินค้าตัวไหนค่ะก็จะต้องมีการประเมินผลในการที่จะรวบรวมมูลค่าแล้วก็มูลค่าของการทำ Business Matching ด้วยค่ะ
เยี่ยมผมเป็นแฟนคลับ กาแฟเชียงราย
นี่ไงพี่ต้นแล้ววันนี้เขายกโต๊ะมาตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ เป็น GI ค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากกาแฟแล้ว มั่นใจว่าพี่บอลน่าจะมองสิ่งเดียวกับพี่กิ้ง
แคบหมูฮะ
<laughs> โอ้ที่สุดแล้วของเชียงรายผ้าก็สวยเครื่องเงินเครื่องประดับเองแล้วก็มีสินค้าที่เป็น
อืม
wellness เมื่อกี้เห็นมีเป็นน้ำมันนวดเข่าด้วยอ่ะ
อืม
โอ้วัยพี่ต้นน่าจะต้องใช้ละ <laughs> ต้องให้ท่านรองผู้ว่าเนี่ยเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมงานนี้กันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ครับก็ อยากจะเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับว่าท่านไปเที่ยวงานนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะว่าท่านจะต้องไปเที่ยวเฉพาะในงาน
ค่ะ
ท่านยังได้ไปสัมผัสธรรมชาติอันงดงาม
ครับ
ไปสัมผัสศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นหนึ่งของเมืองไทยเราก็ว่าได้ แล้วก็เป็นหนึ่ง ในโลกนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้านึกถึงเชียงรายชากาแฟ ซึ่งเป็นสินค้า GI นะครับคำว่า
ที่สุดเลย
GI นี่ก็คือรสชาติดั้งเดิมนะครับ มันจะประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟไฟคือสภาพอากาศเมล็ดพันธุ์จากที่เดียวกันไปปลูกที่อื่นรสชาติก็ไม่ได้ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ท่านไปเชียงรายรับรองไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าที่เชียงรายเรานะครับ นอกจากจะมีความสวยสดงดงามของธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรมแล้วเราเป็นเมืองเดียวที่มี 30 ชนเผ่านะครับ ไปดูศิลปะการแต่งตัวของชนเผ่าทั้ง 30 ชนเผ่าในพื้นที่ไปดูอาหารของชนเผ่าที่เลิศรสแล้วก็เป็นอาหารสุขภาพ
ครับ
นะครับ แล้วก็ท่านก็จะได้รับมิตรไมตรีของคนเชียงราย คนล้านนานะครับ ในการต้อนรับแขกด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสและไมตรีจิตนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าท่านไปท่านได้รับความประทับใจกลับบ้านแน่นอนครับ
อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ขนาดว่ายังไม่ได้ไปนะคะแค่รับฟังโครงการยังรู้เลยว่าความประทับใจรออยู่ที่นั่นแน่นอนนะคะเชิญชวนทุกท่านนะคะไปร่วมงานเชียงรายพรีเมียมมาร์เก็ตมหกรรมสินค้าคุณภาพเชียงรายสู่ตลาดโลกเรามาร่วมกันยกระดับสินค้าไทยสู่ตลาดโลกไปพร้อมกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะท่านรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและท่านสุภมิตรเต็งเพพาณิชย์จังหวัดเชียงรายขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แคบหมูนี่ไม่เอากลับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้โห เยอะขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาดูอุบัติเหตุสุดระทึกในพื้นที่จังหวัดระยองกันหน่อยเป็นรถรับส่งนักเรียนฮะชนกันกับรถรับส่งพนักงานโครมเดียวลากถลายไปไกลอีกเป็น100 เมตรนักเรียนเจ็บยกคันเลยครับ
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไป คุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ ความสำเร็จและคุณคือสิ่งเดียวกัน Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
ยิ่งเข้มกับสิ่งที่หลงไหล ก็ยิ่งชัดในสิ่งที่หลงรัก ไปกับมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซพร้อมความเข้มสไตล์อิตาเลียนเอสเปรสโซที่คุณจะหลงรัก ยิ่งหลงไหล ยิ่งหลงรักมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซ
ยาหม่องน้ำเสียงเพียวอิวบรรเทา
ได้เหรอ
ได้ ถ้าไม่ได้ ก็ไม่อยู่มาถึง60 ปีหรอก
จริง
ยาหม่องน้ำเสียงเพียวอิวสูตรหนึ่งมีแบบลูกกลิ้งด้วย
กินเจปีนี้คุณเป็นสายไหน สายติดแกรม สายติดงาน สายติดบ้าน สายติดมู กินเจแบบไหนก็เสริมสิ่งดีๆได้ ด้วยดีน่านมถั่วเหลืองผสมธัญพืช พร้อมประโยชน์ดีๆ กินเจทั้งทีมันต้องดีน่า
ไม่แพง ไม่แพงเลยครับ เนี่ยเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดี เดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
ส่งซองทาโร่เพื่อช่วยโลกสวยด้วยการจัดการขยะเป็นเชื้อเพลิงให้โลกสวยงาม
ส่งคืนซองทาโร่ลุ้นโชคทุกเดือน ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2569 ส่งเลย
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย Hi-Q Plus Super Gold พร้อม 5 สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ Hi-Q Plus Super Gold
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องที่บีควิก ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่แค่ยาง แต่น้ำมันเครื่องต้องที่บีควิก
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิม เริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย100 แคล คิม love เลยเนสวีต้า
ใหม่กระต่ายบินโททรัล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรัลบรรเทา5อาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้ยขี้นก เฮ้ย ก็ต้องเรียกใครอ่ะ ยิ่งคิดเยอะยิ่งอึดอัดอมฮอนเลย แค่หายใจก็สดชื่น
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผ่อนเซอร์เลย
ตัน
ชีวิต มันไม่มีทางออก
ลดดอกเบี้ยเหลือ 19% ต่อปี
ทางออก
ไม่ใช่พี่ทางนู้น
ที่เงินติดล้อถึง 31 ธันวาคม 2568
ฟันธงได้แต่งแบบฟ้าแลบ
ฟ้าจะผ่าไหมคะแม่
เฮ้ย นั่น KFC
จะแซนเดอร์ไก่ฮิตหรือแซนเดอร์เบอร์เกอร์ฮิตก็แค่199 บาทถึง 26 พฤศจิกายนนี้
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง 48 ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ 100% ช่วยขจัดรังแค
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่ New Yaris a t i v Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา จ่าฝูงพันธุ์ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า 52 แรงม้า
8:21 นาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ลงไปดูอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยเป็นรถขนขยะของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะแล่นจะเอาขยะไปขายปรากฏว่าที่ท้ายรถเนี่ยมีคนงานนั่งทับอยู่บนกองขยะไปด้วยแล้วระหว่างที่รถแล่นอยู่นะครับปรากฏขยะไหลร่วงตกลงมาที่พื้นถนนพร้อมกับร่างคนงานครั้งนี้ส่งผลให้ตัวคนงานเสียชีวิต
เรียนหลายที่เริ่มจะเปิดเทอมแล้วนะคะ อย่างโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดระยองเนี่ยเขาเปิดเทอมวันแรกเลย เปิดเทอมวันแรกก็เกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้น แล้วทำเอาหลายคนตกอกตกใจ เพราะว่าเพิ่งจะส่งลูกออกจากบ้านไปไม่นาน แต่ไปเกิดอุบัติเหตุรุนแรง คนขับรถนักเรียนเสียชีวิต ส่วนนักเรียนได้รับบาดเจ็บทั้งคันรถค่ะ